ปาดพี่น้อง ครอบครัวครอบครัวเลยพี่น้องเบิง เบิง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  มาเป็นครอบครัว สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วเด้อจ้า ไปพี่น้องไปนำกันเด้อจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.
จ้าพี่น้องเบิง ดอกแรกแหกหมานมาแล้วโอ้ยขาบักใหญ่ ขาบักใหญ่บักยาวโอ้ย พูดนะ ปาดเถอะ โอ้ยยังตะปุอยู่นี่ โอ้ย
A tady ještě.
อุ้ยเต็มเลยอะแต่ว่าเอาดอกสวยๆมันนะ เอาดอกเวรียัง เออออกอ่อนๆมัน
Hele, hele, kámo, kámo, kámo. Mám dvojčata.
พูดนะออกลูก เฮ้ยปลานี่ นี่แต่เห็ดอันหยังก็พี่น้อง เห็ดข้าวกี้กับเห็ดอันเพิงน้ำตาลเด้อพี่น้องมึง ดอกงามงามเห็ดเพิงน้ำตาล พี่อีก โอ้ พี่ ได้บ่ลูกละ ซุปเปอร์เลยเหรอ เบิ่ง โอ้ยงามคัก นี่
อ่าไม่กินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลูกแก่แล้วอันนั้นนั่นนั่นเห็นไหมนี่
โอเค
นั่น ไม่เอาอันนี้ค่ะ
เอา
นั่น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 
เอามันกินได้มา
เอาก็เอาเถอะ นี่เอาแบบนี้เห็นไหม ถ้ามันเป็นสีขาวๆเนี่ยสวยๆข้างข้างท้องมันเอาขึ้นมาดู
ออกมัน
นี่ ไม่ต้องไปออกลูกมันมีให้เลือกเยอะแยะเราเอาไป
Pojď sem, ne?
นี่
Tady sem.
ดอกนี้เอาโอ้ยงามเอาพี่น้อง เห็ดผึ่งเอ็นเห็ดเขากี้ เอาไปลอกหัวออกนี่ กำลังงามอบอวบ ปาดพี่น้อง ครอบครัวครอบครัวเลยพี่น้องเบิ้ง เบิ้ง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  มาเป็นครอบครัว อือพูดน่ะ โอ้โห อืม อืม มาเป็นครอบครัวเลยบาทนี่แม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 ่ พี่น้อง พี่น้อง เบิ้ง โอ้ขาแน่นดีค่ะพี่น้อง โอ้ขาแน่นทุก ดอกเลย อ๋ออสวยงามมากพี่น้องเอ้ย อืมไข่หนุ่ยเพิ่น ปาดดอกนี่พี่น้องเบิ้ง เบิ่งนะ ขา อืม เบิ้ง
Ty jsi tady ředitel a my tady ti musíme sloužit. Já jdu tam, abych šel potom zpátky, kvůli tomu, že ty to chceš. Ty vole, po jihy a dobrý, ne?
เอ้าไม่ได้เหยียบ ไม่เหยียบหรอกถ้าเห็นนะ
Taková pente.
ไม่ใช่ใช่ไหม
My sway.
อืม อืม ปาดพี่น้องนางเลาะจนเมื่อยแดดก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ มาผิดป่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ มีแต่เห็ดอันนั้นหลายหลายเห็ดอัน ข้าวจี่ เห็ดข้าวจี่หลายคักหลายแน่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ดงเห็ดสีชมพูเบิ่ง พุ่นน่ะแม่นเบิดเด้พุ่น พุ่น พุ่น งามงามเก็บเอากันพี่น้องเอาไปไว้จะไปตำแจ่ว ตำแจ่วอันนี้ก็เอา พูดหนังนะโอ้ย แค่ดอกเทาๆนะ นี่ดอกนี้เอาได้ ไปลอก ออกแล้วก็ตำแจ่วใส่ตู้เย็นไว้ กินแซ่บคักพี่น้องเอ้ย โอ้ยอีก โอ้เท่าแล้วนี่ บ่เอาบ่เอา หาเอาดอกอัน เป็นตูม อืม จังซี่นี่ อืม พุ่น พี่น้องเบิ่ง เท่าทิม นี่ ดอกจังซี่ นี่ถ้าดอกจังซี่ก็แกงแซ่บเด้อพี่น้องดอกอ่อนๆเพิ่น ดอกแก่ๆเพิ่นก็ไป ตำแจ่ว ตำแจ่วพริกดิบทั้งแซ่บคักพี่น้องนี่ ย่างหอมกระเทียมใส่เสร็จแล้วก็ ย่าง น้ำกันโอ้ยจะมาหลายแท้ ป่านี่มีแต่เห็ดแบบนี้หลายเด้อสมพ่อมันเห็ด เผิ่งหวานบ่ค่อยออกละ เห็ดเผิ่งหวานก็ได้นิดหน่อยก็ โอ้ยเอาก่อนพี่น้อง พุ่นน่ะ แม่นเบิดที่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเนี่ย ดอกเพิ่นไหม เพิ่นเฒ่าถิ่มเอาแต่อันนี้ นี่ งามคักโอ้ยสะอ่อนพี่น้องเห็ดข้าวกี เห็ดไข่มุก เห็ดสีชมพูเห็ดขาสีชมพูมึง งามแล้วก็อ่อน อ้วนรั่วเลยพี่น้องเอาไปไอ้ ต้มใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ซุปใส่พริกดิบ โอ้ยแซ่บเป็นตาหน่ายได้พี่น้องนี่ อ่อนๆอ้วนรั่วเลยล่ะ โอ้ย ย่างหาเห็ดผึ่งหวานก็บ่ ได้ละพี่น้องได้แต่ทอได้แล้วหรอวะ เอาเห็ดอันนี้แหละคุณน่ะ แซ่บขนมอ่อนจังสี่ได้พี่น้องนี่ คักเลยนี่ แตกออกตื่นว่าแม่นอัน มึงเนี่ยขาเพิ่น ว่ามันเห็ดเผิ่งหวานอร่อยโอ้ยขาไปอ่อนมึงเนี่ยพี่น้อง อืมอืม น่ะ เบิ่ง ขาแน่นดีคัก โผล่หมกกุกจังซี่นี่พี่น้อง นี่จังคักเนี่ย มันกำลังโผล่ขึ้นมาจังซี่ สีชมพูอองตองโลดเบิ่งง่ายคัก นี่ เบิ่ง อืม เบิ่งพี่น้องเก็บไปเก็บมาก็ได้เต็มกระตาทั้งสารพัดเห็ดพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานป่านี่บ่ได้หลายดอกพี่น้องได้ห้าห้าดอก หกดอกนี่แหละพี่น้องหกเจ็ดดอกมั้ง แต่ว่าก็ ยังดีที่ได้เห็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเห็ดเผิ่งน้ำตาลแน่ เห็ดเขาเขาจี้แน่พี่น้องเห็ดเห็ดไข่มุก เอาไปตำป่นตำแจ่วใส่กระปุก ใส่ตู้ฟิตไว้ถ้ากิน แซ่บคือกันล่ะพี่น้องพู้นน่ะ บัดนี้ พี่น้องเบิดเสียเวลาถิ่มซื่อๆเด้นี่มาป่านี่แหมพี่น้องบ่ค่อยได้เห็ดหลาย สิพากันไปขับรถไปเรื่อยๆพี่น้องแต่ว่าก็ใกล้สิค่ำแล้วล่ะอันนี้ก็สิ ห้าโมงหกโมงแล้วพี่น้อง แม่ดายังอยากเก็บเห็ดอีกอยู่ โอ้ยเสียดายมาก ป่าผิดหม่องละพี่น้องเอ้ย พ่อกับลูกก็สิไปแวะเล่นน้ำอีกบัดนี้ ไปพี่น้อง พูนพ่อกับลูกนั่งขาอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งพุ่น ไปเบิ่งพ่อกับลูกกัน ได้จักดอกบ่ พูนนั่งต้องมองอยู่ ว้าเสียงนกอีหยังฮ้องก๊อกก๊อกก๊อกอยู่
Se nám směje, že jsme nenašli ten les.
ไหนดูซิคุณพ่อกับคุณลูกได้เยอะไหม
นิดหน่อยครับ
โอ้ก็ได้อยู่ตัวล่ะ
จะดีกว่าศูนย์
ดีกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ โอ้ยเห็ดโชคดีดอกสวยจังเลยนี่ อ้อๆเลย
อือฮึ
อื
Našeho táta.
ม เนาะ เก่งมากค่ะไปกลับบ้านกันเถอะ มาพี่น้องวันนี้เข้าป่าไหมเอากระตาอันหน่วยของพ่อน้องไอดามาเก็บให้เพิ่นถ่ายอยู่รถพี่น้องขอเพิ่นแวะจักคราวหนึ่งกะสิค่ำแล้วพี่น้อง ฟ้าวฟ้าวพี่น้อง อยากเก็บอีก พี่น้องดอกแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้องอยู่เทิงขอนไม้คักๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะอุ้ย ใกล้ๆถนนเด้อพี่น้อง มากับน้องไอดาเด้อพุ่นน่ะ โอ้ย อุ้ย สวยงามมากๆเลย นี่เห็ดผึ่งน้ำตาลก็งามงามพี่น้องเบิ่ง โอ้ย โอ้ย เอาทางนั้นตัดเห็ดโอ้ยตาก็ได้พี่น้อง มื้อนี้มันค่ำแน่เลยเด้อพี่น้องมาค่ำๆเด้อมื้อนี้ มาช่วงค่ำเด้เนี่ย เพิ่นน่ะเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ใกล้ถนนบ่กล้าไปเก็บไกลดอกพี่น้องย่านแล้วพี่น้องเบิ่งสองดอกแฝดเลยพุ่นน่ะ พูดน่ะ พี่น้องเบิ่งปาดขาไหม พี่น้อง
เห็นอะไรครับ
มันคำแม่ได้สิบ่ตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นไหมไปอุ้ยจะมางามมึงเถอะลูกน้อย อุ้ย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 พี่น้องเบิ่ง ป้านี่หังคักพี่น้องมืดกับมืดคำ แม่ได้สิไปตัดขาบ้านเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่อ่อนซ่อน มึงแหน่ ปาดเหรอ เป็นสิเท่าถิ่มแล้วดิพี่น้องอย่าเป็นสิบ่เห็นพี่น้องเบิ่งแหน่ สะอ่อนน้ำแม่ดาบ่พุ่นอีก พี่อีกพี่น้องเบิ่ง ว้าย แม่สิไปตัดขาบ้านเด้อพี่น้องเด้อมันค่ำแล้ว คอยด่าถ่ายอยู่รถพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งซอยข่อยแหน่ พี่น้อง ไอ้ด้า ไอ้ด้านู่นอีกดอกนึงลูกเห็นไหมลูกนู่นเห็นป่ะ พูนพี่น้องเห็นบ่พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ ปาดดอกนี้หังคักพี่น้องดอกนี้ยังงามแห้งพี่น้องเบิ่ง งามคักงามแน่ ตัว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  นี่ พี่น้องเมดาคำเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย เมดาสิใส่กระตาไปตัดบ้านเด้อพี่น้อง พี่น้อง มืดค่ำแล้วพี่น้อง มืดค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้อง ใกล้สิทุ่มนึงอะเด้อพี่น้อง โอ้ยเห็ดมันก็ออกเป็นหมองๆนี่บัดมันออกมันก็ ย่างไปใส่กับมีแต่เห็ดนี่เท่าแล้ว โอ้พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง แม่นบ่น่ะโอ้ยเห็ด เห็ดอีหยังเกาะ เห็ดสีชมพู เห็ดชมพูเอากันดอกงามงามพี่น้องย่างเข้ามาข้างในในยังสิบ่มีได้พี่น้องบ่ค่อยเห็นบัดย่างออกไปข้างนอกแม่เหรอ นี่แต่ดอกทออีหยังนี่แม่ ใกล้ๆข้างทางเห็นบ่เนี่ย เพิ่นเขาปั่นจักรยานเลยด้วยอยู่ ทุ่มหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง แม่ดาฝ้าวคักฝ้าวแน่ <laughs> ขออภัยดากำลังสิกลับบ้านแล้วขอเราลงมาเก็บอีกพี่น้อง นี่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  ทอละไข่หนุ่ยมัน นี่พี่น้อง โอ้ย สะอ่อน แม่นผุนพี่น้องเบิ้ง พี่โอ้ยแดดจ้องตาเบิ้งเบิ้งพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเบิ้ง เว้ยเอาได้เบิดดิพี่น้องเอาไปชุบแป้งทอดแล้วดิพุ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ้ง ขาเพิ่น โอ้ย ขามึง พี่น้อง ไม่ได้ปาดออกจากเครื่องก็มันสิดินหลายโพด โอ้ยขาเพิ่นงามงามแล้ว พี่น้อง โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย ปาดพี่น้องว่าสิกลับแล้วพี่น้อง พลอยด้าเอิ้นแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ปาดพี่น้องเบิ้ง ปาด อุ้ยมันออกแล้วที่พี่น้องเบิ้ง เอ้ย เบิ้งเนี่ย พูย โอ้ยโอ้ยพี่น้อง เบิ้งพี่น้องเก็บสามสิบนาทีนี่แหละพี่น้อง ประมาณสามสิบนาทีเนาะยางไว้ยางฝ่าวเลยพี่น้องเพราะว่า ค่ำแล้วพลอยด้าทาแล้วพี่น้องเอิญแล้วไปกันเด้อพี่น้องเด้อหมานคักหมานเนี่ยพี่น้องเอ้ย อุ้ยสะออนสะออนเฮ็ดพี่น้อง